วันนี้สีม่วงเด่นนะคะ สีม่วงคือสีประจำของดาวเสาร์แทนด้วยสัญลักษณ์เลขเจ็ดเลขสิบเลขยี่สิบสีม่วงจะเด่นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะวันที่สิบสองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้วันจันทร์ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกปีมะเสงสำหรับสีมงคลวันนี้นะคะถ้าคุณต้องการความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินและเรื่องโชคลาภต้องสีม่วงเท่านั้นค่ะส่วนใครที่ไม่มีสีม่วงจะใช้สีเหลืองหรือว่าสีครีมแทนก็ได้นะคะสำหรับสีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีแดงค่ะฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยค่ะที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวงอาจารย์อยากแนะนำวอลเปเปอร์รุ่นองค์พระพิฆเนศวรเสริมวาสนามหาโชคโภคทรัพย์ครอบดวงชะตาในจักราศีและมีการผูกดวงวางลัคนาเฉพาะบุคคลตามวันเดือนปีและเวลาเกิดของเจ้าชะตาเท่านั้นล้อมด้วยยันทั้งสี่ได้แก่ยันนโมพุทธายะยันสุกิติมายันตรีนิสิงเหและยันจัตุโรเน้นเมตตามหานิยมเสริมโชคลาภเงินทองและก็ป้องกันภัยทุกคำอธิษฐานเป็นจริงได้ด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้าค่ะใครที่อยากเสริมดวงชะตาเปลี่ยนชีวิตทักมาที่ ไลน์ แอดโหราศาสตร์พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษค่ะ